สวัสดีท่านผู้มีใจใฝ่ในธรรมทุกท่านวันนี้ท่านจะได้พบกับการเทศนาธรรมของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเรื่องพระพุทธเจ้าท่านจัดการอย่างไรตอนท่านโดนลุมด่าเชิญรับฟังได้เลยครับและใครรับฟังคลิปนี้แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะครับ เพราะนางมาคันธยาธนันเป็นอาคามเหสีของพระเจ้าอุเทนมีอำนาจอยู่แล้วจะเป็นโจรเจ้าเป็นมารจะเป็นอูจะเป็นคนจันทานจะเป็นคนชาตช,ชั่วจะเป็นเปรตอสุรกายเจ้าผู้ไม่ได้ผุดได้เกิดจะเป็นสัตว์เดละชฉานจะดา่าพระพุทธเจ้าของเราเดินแจกยิ้มอยู่ทั่วทั้งธาน,นีโกสัมพีเขาด่ากันทั้งเมืองตั้งเจ็ดวันพระอน,นุนโกรหัวฟัดหัวคอน พระพุทธเจ้าว่าเขาด่ามาแล้วก็เป็นลมเป็นแรงเป็นอากาศาธาตุไปมันไม่มีตนมีตัวดอกอย่าไปโกรธเลยเรื่องเกิดตรงนี้มันดับตรงนี้พระอนุนบอกหนีหนีนินนมนต์พระผู้เป็นเจ้านี้เถอะพระผู้มีพระเจ้าอย่าอยู่ตรงนี้เลยเขาดา่าหนีจากนี้ไปไหนบอกว่าไปนูน่นไปกุสินาราถ้ากุสินาราด่าจากนี้อีกไปไหนไปสาเกตไปปราชจะคือไปไหนตอนนั้นก็ไปสิขาเรามีพระพุทธเจ้าว่าจบไม่เป็น เรื่องเกิดตรงไหนให้มันดับตรงนั้นเขาด่าไปอีกหน่อยเขาก็เลิกดอกเขาหมดเงินจ้างเขาก็เลิกอาตมาก็บอกว่านั่นพระพุทธเจ้านะเขาเดินขบวนดา่าทั้งเมืองโกสัมภีอาตมาลูกศิษย์ชั้นปลายแถวของพุทธเจ้าเขาด่าคนเดียวหนึ่งไม่ถึงทั้งเมืองก็จะไปโกรธนักเิียให้อภัยแก่เอานังลงเขาอาจจะจ้างแกมาด่าก็ได้ให้แกได้เงินบ้างอนุเคราะห์แก ครั้งที่สี่ลุกขึ้นด่าอีกตำรวจจับสุดท้ายอาามาก็บอกโอ้ยปานตา่นเห็นหน้อ,ยอยงคู่นี่ก็ได้ไปราศั่นเขาจ้างมาด่าจริงๆพระอย่างนั้นก็มีนะพระนี่ไป็ไหนก็พบอีกครั้งหนึ่งนี่ใกล้ๆนี้นแหละท่านถามใครก็ได้มีคนเห็นอยู่ใกล้ๆนี่อาตมาไปแสดงธรรมคนหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าอยู่บ้านหนึ่งของอำเภอวันนอนนิวาส คนฟังเต็มสาลาล้นสาลาใตุ้นก็ฟังแต่แกขึ้นมาบอกนิมนต์เลิกเถอะโคตรมากรู้จักหมดแล้วละ่ะแกว่าคนทั้งหลายก็โกรธอาตมามว่าอย่าโกรธแกเลยนะบราว่าในเมื่อโยมรู้แล้วก็ไปนอนเสียสงสารพวกที่ยังไม่รู้อะไรให้ขเขาได้รู้แกลงไปสักพักหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วเลิกเลิกแกบอกเลิกเสีย นัวคู่แกว่าอย่างนี้มันรู้หมดแล,ล้วล่ะสรุปสะอาตมาก็บอกว่าไปนอนเสียจะไม่ได้หนวกหูให้คนอื่นเขาฟังโยมรู้แล้วก็ดีอนุโมทนาเอาลงไปข้างล่างเขียนจดหมายขึ้นมายื่นขึ้นมาอีกเหมือนจดหมายอาตมาก็อ่านนี่หมนเลิยอาตมาก็อ่านฟันคนฟังนี่นะธรรมะของเรายัางไม่จบพี่น้องทั้งหลายก้อน,นี้หมดให้เลยอาตมาก็ สงสารเขาด้วยรละลึกถึงพระพุทธเจ้าต้องแสดงธรรมให้งดงามเป็นลำดับในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไม่รู้จะทำอย่างไรจำเป็นจะต้องฝืนความรู้สึกของแกนะเราแสดงธรรมกันไปผู้ฟังก็ฟังไปอย่าไปโกธกเขาก็เอาแกหนีเช้ามาวันใหม่ชาวบ้านตามมาทั้งกำนันทั้งใครแต่ไครมาขอขมาลาโทษถือดอกไม้ทูบเทียนมา แต่ตัวเขาไม่มาอาตมาก็บอกว่าไม่เป็นไรอาตมากันลืมหมดแล้วไม่ได้ทือโทษเกลืองเราอเวโรโหมิเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีไผให้อภัยล่วงหน้าแล้วตลอดแกด่าแล้วแกก็ลืมแล้วเป็นลมเป็นแรงไม่เจ็บไม่ปวดอะไรไม่เป็นไรนะตัวแกมาไหมมันไม่มาเขาว่าเนี้ยไม่มาก็ฝากให้อภัยไปให้แกรู้ว้ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรไม่เป็นไรหรอกโยมทั้งหลายก็ไม่เป็นบาปพวกโยมมานี่มนอาตมาไป ถูกเขาด่าก็ไม่เป็นบาปเพราะยอมไม่มีเจตนาเอาละไม่เป็นไรพระท่านกลับไปให้อภัยให้พรกลับไปเราก็ไม่ได้ถืออะไรจากนั้นแหละเรียกว่าวาจนขะขโมลต่อมาเมื่อปีนี้ปลายปีที่ผ่านมาเพื่อนของแกมาตาคนนั้นแกเป็นใบซะแล้วในนี้เป็นคนใบปากเกือกภ,ภาษาภาคอีสานว่าปากเกือกภา,าษาภาคกลางมาเป็นใบพูดไม่ได้เลยสักคำ คางแข็งลิ้นแข็งไปรักษาหมดเป็นแสนยังพูดไม่ได้เท่าทุกวันนี้โอ้ยอาจารย์เอ้ยไปแบบสัน่นเช็ดจังไดเรามันเป็นป่ากเกิดมันไปแล้วหงายหอยสะไปเห็ดยัง่อยบดได้เห็ดยังห้ยจะเสื่อก็ขอให้แกหายวันหายคืนเถิดถ้ามีเวรมีกรรม,ม,ก,รรมก็หมดไปสิ้นไปเดี๋ยวนี้ก็ยังพูดไม่ได้ไปรู้หายหรือย่า,ยายยงสาธขุขอให้แกหายวันหายคืนแล้วไม่ได้กดได้เครื่องแต่เราจะต้องรักษาใจเราให้ดี ดังนั้นแหละคูคูค,คูวัดจ,จนันคโมวัจ,จนันคโมอดทนต่อถ้อยคําบางทีนี่อาตมาเทศอยู่เดีนี้มีคนเขียนจดหมายมาด่าวันละเดือนหนึ่งหลายฉบับก็มีสันเละเซนก็มีเยอะแยะโลกนี้เป็นอย่างนั้นพูดมากเขาก็ดา่าพูดน้อยเขาก็ว่าอยู่เฉยเฉยเขาก็ตินทา ตั้งแต่ฝนบนฟ้ายัางมีช่องให้คนชัางตกมาตายยังกระดอกระเดียดถล่มให้ถ่วมหน้าฝนผีบ้านนี่ก็สร้างบรตกคนะ่พระวะห่อยย่มดำให้ดำหน้าต๊กยังพ่อยิ่ยิ่แน่งนี่พะะ่ะว่าต๊กลายมันกระดาโตกหน่อยมันก็ดาฝนบนฟ้ายัางมีช่องให้คนชัางประสาอะไรกับพวกเราเมื่อเขารักเขาก็ชมไม่นิยมเขาก็ดา่าหัวเราเป็นธรมธรมดาธรรมดามาฝึกปฏิบัติธรรมให้มันมีสิ่งเหล่านี้กลับบ้าน พ่อบ้านอยู่ที่โน่นแยกเขี้ยวรอคอยตั้งปมปัญหาไว้มึงเด้อบางมาสบายมันก็ขักบางเจาตอนบุญทั้งหลายคนเป็นพอระหันกันเบิดแล้วอยู่วัดนิเพผลมาสันตะตั้งใจไปโลดไปถึงเราดาป้าวปาวแล้วก็ยิ้มโอ้ยขี่ข่อยเอาบุญมาฝากเจ้ายัยามันข่อยขึ้นหอดเจ้าเจ,จ้าหายสะหายพ่อข่อยบกเขียดน้าเจ้าดอกข่อยหักข่อยแพ้งเจ้าคือเกายิ้มไปโลด ออวื้วอวื้อขึ้นระวังยักษ์จะขึ้นบ้านยักษ์โคโนจะเจอกับยักษ์ขีนียักษ์ขีนีมีบริวารมากเอ,อิญหาเอิญผีหาสมกุกินตับเนี่ยเนาะว่าสั่ผมเวียกมานานนานนา,นนานบริวารยักษ์ขีนี่จังหน่อยกับปอบทั้งหาลุงไป,ไปแล้วบ้านเปินเอิญบริวารผุดมาเองหน่อยยักษ์ก็ได้ตีกัดท้เนี่ยยักษ์โคโนมันลงมือลงตีนมันเดินดตึ้งตึงตึงระวังไปนี่ระตกตารางเด็พระเจ้าว่า ก็ดูคางเน็บฟ้าได้หันวัศนูจักบอกพ่อแก้ไม่ถนนะัะห่วยอีกหน่อยก็ลูกยักษ์ร้องให้สนั่นวันไหวพ่อยักษ์แม่ยักษ์ตีกันข้อกระบากสากกระเบือปิวว่อนสีศูนย์ที่สุดเลยคนมาปฏิบัติธรรมกร็ไปละยิ้มเสลาลด,ดว่าจาขวันเราหายมาท่านนี่วื้วอึ้นหายใจใหม่ตั้งใจดูลมให้ดีๆซสก่อนถ,ถ้ามันโกนมาลมมันต๊กยักตกเยักหายใจดีๆ,ๆ ว่าฝึกมาแล้วเจ็ดมือผลวสันติมาแพ้บ่อสํำเนว่ยยิ้มแต่อ่อาหายยาวๆาวอ่ภาภาวะปกติยิ้มยิ้มแล้วก็ดูหน้าแกด้วยนะใช้แต่จาค่าไม่พอต้องปัญญายิ้มครั้งหนึ่งถ้าดูสีหน้าแกเปลี่ยนไปในทางดีก็ยิ้มอีกให้มันหวานกว่าเก่าครั้งที่สองเพื่จะาให้แพเราะถ้าหน้าตาเปลี่ยนสีลงอีกแสดงว่ายักษ์กำลังจะตายยักษ์มันกลัวยิ้ม มันไม่ได้กลัวไม้กลัวค้อนถ้ายิ้มแล้วัยักอ่อนโยปลอดโยอับปลอดรอยยิ้มของเธอเพราะว่ากเขาจะเป็นยิ้มสันนิษหันปัดเนี่เพราะนั้น,นยิ้มแล้วก็มีปัญญาดูหน้าเขาด้วยเขาเปลี่ยนแปลงสีหน้าไหมถ้าสีหน้าเขาเปลี่ยนแปลงลงจากความเข้มข้นทะมึงถึงเป็นสีหน้าที่มีรอยยิ้มบ้างในมุมปากอะยิ้มอีกครั้งที่สองให้มันวาดกว่าเก่าพูดจาให้มันดี ถ้าลดลงได้ก็ยิ้มครั้งที่สามก็จบเกมแต่ยิ้มครั้งหนึ่งก็ยิ้มครั้งแรกก็หน้าแดงขึ้นกว่าเก่าเองระวังให้ดีๆยิ้มครั้งที่สองยังไม่เปลี่ยนท่าทีทั้งที่สามเตรียมไปบางต้นเสายิ้มซะก่อนใช้ปัญญาด้เย็กน้อยพษษัดเสวาเผื่อว่ายักษ์หลงเตะมาก็ให้มันเตีมถูกต้นเสาอย่างนี้เกว่าได้มีจาคะมีปัญญาไปด้วยถ้ามิฉะนนั้นเราดี กกระบ,บากสากกระเบือปิยวนพ่อแม่ยักตีกันลูกยักร้องให้สนั่นหวั่นไหวไทยบ้านเอินเมืองทานเขาเสกหัาควรว่าไปปฏิบัติธรรมมาแล้วเอานารกมาฝากกันนอ้อนะมาถึงบ้านให้มันเป็นสวรรค์บ้านหลังเล็กๆพ่อเป็นเทวาแม่ก็เป็นเทวีลูกน้อยๆทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเป็นเทพพระบุตรเทพพระิดาดีใจแม่มาแล้ววิ่งมารับ แม่ก็เอ็นดูเมตตาลูกเอ้ยแม่เอาบุญมาฝากไปไหว้แม่ไหว้พ่อไปแม่จะพาไปไหว้พ่ออย่างนู้นนี <problems> ่ไหว้เป็นไหมถ้าเป็นไปถึงนี่ไหว้เลยไหว้ผัวเลยก็ได้คอยเอาบุญมาฝากเจ้าซาตันทามาได้บ่ผัวนี่ไปขึ้นกันนะเมื่อหอดเขาเอ้ยคอยเอาบุญมาฝากแกเป็นคอยได้บุญขาดคอยกินหอดยาข้าวนาไม่ผมบ่เป็นอย่างงู้นเลยใส่เข้าไปโลดกินข้าวนาไม่ยังไม่ตายเห็นไหม มาจากอำเภอหนองบัวลำโูกเผ่าเอ้ยข่อยขั้นขาหายข่อยกินยาขัานอหม่ว่าเป็นหยังจะเป็มมนบุญว่าสันเอามื่อฝากเต้าว่าสันลองยกมือไหวเมียของตนเองดูสี่อดน้อมถ่อมตนลงอย่างนี้เพราะเราทน้่งหลายได้เข้าใจอย่างนั้นต่อมาจากวัจนนัคโมอดทนต่อถ้อยคำอันสุดท้ายโนจัด ฐานเนิโยชเยอันที่เจ็ดโนจัตฐานเนิโยชเดไม่ชักนำพาไปในทางที่ผิดที่ชอบที่เสียเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาอบรมได้เห็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วเข้าใจอะไรบ้างล่ะท่านชักชวนลูกชักชวนผัวชักชวนเมียให้รู้จักการประพฤติการปฏิบัติธรรมให้เขามีศรัทธา เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชาติหน้ามีเล่าเปรียบเทียบเปรียบเปยชักชวนผัวชักชวนเมียชักชวนลูกให้มีศีลให้มีธรรมรู้จักควบคุมข่มใจรู้จักสำรวมใจสลัดอารมณ์ที่ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์มีปัญญาค่อยสั่งสอนกันบ้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านแห่งอาริยชน บัลลังเล็กๆหลังนั้นเป็นสวรรค์ขึ้นมาทำเจ็ดประการนี้เป็นขู่เป็นขู่เรียกว่าธรรมะของขู่ธรรมะของกัลยาณามิตรพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาอย่างนี้ญาติโยมเอาอย่างนี้มันก็จะสั่งจะสอนกันอันอื่นมันช่วยอะไรไม่ได้ท่านจะเอาตะก,กุดเอาผ้าประเจียดเอาลูกประคำไป มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคาดนิยมชั่วๆให้เป็นสิ่งที่ดีมีแต่ความงมงายพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พระเว้นจากสิ่งเหล่านี้จะพาชาวบ้านตกนรกท่านเรียกว่าคนชั่วยิ่งกว่าคนชั่วตนเองเข้าใจผิดพูดผิดทำผิดก็ไปชักชวนคนอื่นใี้เข้าใจผิดพูดผิดทำผิดท่านจึงห้ามไม่ให้พระเราเรียนไม่ให้พระเราสอนมีคนหนึ่งมหาอตมานี่ แกออกมาจากคุกใหม่ๆพระเต็มคอวันหนึ่งแกจะไปป้นเขาที่หมู่บ้านหนึ่งของอำเภอบ้านแพง้านแวงคำนก,กกอยู่ที่อำเภอบ้านแพงอยู่ข้างภูหลังกาวันนั้นแกจะไปป้นเขาพราี่อาตมาไปสแสดงธรรมเจ้าทรัพย์ที่แกจะไปป้นเขาก็มาสแสดงธรรม คนที่จะไปพ้อนออกมาจะคุกแก่กันนั่งรอให้เจ้าของทรัพย์กลับคืนหูไม่หนวกมันก็เลยได้ยินไม่ไม่หนวกก็เลยได้ยินคําพูดที่อาตมาเทศไปเรื่องบาปเรื่องกรรมคนทุกคนยากก็ได้สร้างกรรมสร้างเวรมาไว้เกิดมาชาตินี้จะทําคุณงามความดีอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะตนเองขัดสนความพร้อมไม่พอ็อมุนไปสู่กรรมอันลามกไปทําบาปทํากรรมเอาบาป เก่าไปต่อเอาบาปใหม่ปาเปน,นะปาปังสังสันตมานาะเอาบาปต่อบาปก็ปเวียนลงสู่นรกอีกที่นี้บางคนเกิดมาอาภัพคับแค้นแต่มีสัมมาทิฏฐิมันเก็บเล็กผสมน้อยสร้างคนงามความดีเว้นชั่วครัวบาปบุคคลเหล่านั้นก็สลายบาปปิดกั้นพลังบาปแล้วล้างบาปนั้นด้วยบุญเหมือนเอาเกลือใส่ในานา้ำ แม่เอาน้ำเทใส่เกลือมากๆความเค็มข้นก่อจางไปสามารถเอาบุญลบล้างบาปได้อามาก็ครับพูดไปพูดไปนายคนนี้แกฟังไปฟังมาแกก็ใจอ่อนไม่สามารถจะป้นได้แกก็เดินออกมาไม่ป้นนะเว้ยเราเดินทางมาผิดแล้วเดินออกมาสำนึกถึงถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังนั้นอยู่ตลอดมาพอมาถึงริมแม่นม้ำพระของแกเต็มคอแกบอกว่า เอ้ยมึงหลดไปน้ากูซื้อซื้อหน่อกะสันเต็มข้อสับหลาบสับหลาบห้อยคอให้หนักเฉยๆยนาะไม่ได้สอนได้บอกเลยเวลากูไปลักควายมึงก็ไปด้วยกูทไปกับกูโน่เต็มคอนี่ไปป้นก็ไปด้วยกันไม่เห็นว่าอะไรพระพวกนี้ใช้ไม่ได้โยนทิ้งลงน้ําเลยไม่ได้สอนเราอะไรเลยคนที่ใช้ได้คือพระคนแต่นี้ต่อไปเราต้องไปหัดฟังเทศจึงจะไม่หลงทางเดินของชีวิต สุดท้ายแกเอาลูกมาฝากให้บวชเนรแกจึงเล่าให้ตาตมาฟังว่าผมนี่ไม่ได้เข้าคุกเพราะ่าได้ฟังเทศอาจารย์มิฉะนั้นป่านนี้ผมคงแกเข้าคุกเข้าตารางไปอีกแล้วผมจึงอยากจะให้ลูกผมนี่ได้บวชได้เป็นคนดีแต่ว่าปื๊ดเอ้อเปิกบานในลูกเพิ่นนดือขนานมาเป็นเนน้อยรังนกอยู่ต้นไม้ต้นไหนมันปีนขึ้นแค่เอามาบีบมาหมกกินพ่อแม่มันบ่พลาดดีนะ เนี่ยมันบดีมันก็เลยดียากอารามาเขาอ,อบก็รมไปอันนี้เล่าให้ท่านตั้งหลายฟังว่าพ่อแม่นี้แหละเป็นครูคนแรกให้แก่ลูกเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นครูให้แก่กันและกันวันนี้เป็นวันครูจะได้เป็นแบบอย่างเป็นเป้าหล่อหลอ,หลอมสังคมคนดีมากๆขึ้นในสังคมก็นนมจะลดจำนวนคนชั่วลง การพูดการกระทำการคิดของคนดีทั้งหลายจะเป็นแบบเป็นเบา้าเรียกว่าพลาแห่งธรรมะพลาธรรมะพลังหรือที่เราสวดกันสัพพธรรมมานุภาเวนะอนุภาพแห่งธรรมจะขะจัดความชั่วร้ายทั้งหลายให้สลายไปครูบาอาจารย์แม้มีเพียงเล็กน้อยถ้าเป็นคนดีจริงๆก็าสามารถทําให้พฤติกรรมชั่วร้ายของเพื่อนฝงนี่เบาบางลงเขาอายนะ คนเราเปลี่ยนแปลงได้คุณภาพแห่งชีวิตของชาวพุทธที่แท้จริงชาวพุทธที่มีศีลมีธรรมนั้นจะต้องมีลักษณะสประการคือทำตนเองให้เป็นประโยชน์แก่สังคมมากๆเอาเปรียบเอารัดสังคมไม่ค่อยได้เอาประโยชน์จากสังคมเพียงแต่น้อยปลดปล่อยจิตใจตนเองจาพันธนาการค่าครอบงำค่านิยมผิดๆของสังคมออกไป มีใจตนเองจะครอบงำสังคมได้คนเราดีๆนี่ทำให้คนชั่วเกรงได้ถ้าดีเข้าจริงๆเพราะเหตุน,นั้นในวันเช่นนี้แหละเราก็ต้องมาละลึกมานึกถึงเราสามารถที่จะเป็นเบ้าเป็นหม้อหม้อหลอมหม้อต้มเป็นสเปนติงพ่อเป็นเป้าหลอมสังคมได้ขอให้มีมากขึ้นพ่อแม่ก็หลอมลูกครูบาอาจารย์หลอมลูกเสร็จผู้หลักผู้ใหญ่ ล้อมคนหนุ่มคนสาวเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีที่งามพระพุทธเจ้าวันหนึ่งท่านเดินไปเห็นภูเขาทั้งหลังคาของภูเขาเนี่เหมือนเหมือนภูงวนมีแต่หินมีแต่ดานเห็นบนภูเขาแต่ข้างล่างข้างล่างเป็นดงทึบตามเชิงเขามีต้นไม้ใหญ่ๆคลึ้มแต่ข้างบนนั่นมันมีแต่หินรับแดดรับฝนรับความหนาวท่านก็เลยสอนพระพิสทั้งหลาย ท่านบอกว่าพิสุทธ์ทั้งหลายต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยได้อาศัยภูเขาลูกนี้ยะทาหิปพะพโตเซโลอรัญยะสมิงพะระหาวเนตั้งลุกขาอุปนิสัยยะวัฒนเต,เตเตวนณปติงูไม้ทั้งหลายได้อาศัยภูเขาศิลาล้วนลูกนีมันจึงเจริญงอกงามขึ้นมาได้จนเป็นต้นไม้ใหญ่ชั้นเจ้าป่า วัดทันเตเตวนปติวนปติก็แปลว่าเป็นเจ้าป่าเป็นต้นยูงต้นยางใหญ่มันงามเพราะอะไรไม่มีใครไปรดน้ำไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยให้มันแต่มันเคี้ยวชะอมอยู่เพราะมันได้อาศัยภูเขาลูกนี้บังแดดบังฝนบังความหนาวบังลมข้างๆเขาลูกนี้จะมีแต่ความชุ่มชื้นเมื่อมันอยู่กันได้ใบมันร่วงหล่นก็เป็นปุ๋ยให้แก่กันและกัน จึงงอกงามวัดทันเตเตวันปติเจริญมาเป็นต้นไม้ชั้นเจ้าป่าได้ชันใดในหมู่มนุษย์อันว่าอย่างนี้ผู้ที่ถูกสมมุติเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลหัวหน้าองค์กรหัวหน้าสถาบันเป็นผู้ตั้งมั่นในศีลมีศรัทธามีจาคะบุคคลเหล่าใดปุตตาวายาติงวาฮันระยาวาสามีวากรรมการตาวา บุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรได้อาศัยหัวหน้าเช่นนี้ผู้มีศีลมีธรรมเขามองเห็นอยู่ซึ่งการกระทำดีของท่านผู้นั้นปัสมานานุกุพพันติเยผวันติวิจคนณาเขาเห็นการประพฤติของพ่อของแม่ของหัวหน้าของบุคคลเหล่านี้อยู่ประจักแจ้งวิจคขณา เขาเหล่านั้นก็ประพฤติตามเมื่อเขาประพฤติตามแล้วเขาเหล่านั้นก็เจริญในศีลในธรรมอยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้เวลาเขาตายเขาก็ขึ้นสวรรค์เพราะเหตุพ่อพาดีแม่พาดีหัวหน้าพาดีหัวหน้าดีพาให้ลูกน้องขึ้นสวรรค์ท่านหัวหน้าการปรถมศึกษาจังหวัดท่านอาจารย์ที่ชิดบานตำบลชวนลูกศิษย์ลูกน้องอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนทั้งหลาย มาปฏิบัติธรรมแม้ไม่อยากมาท่านก็ขอร้องเขียนหนังสือขอเชิญท่านเอาใจใส่จนกว่าจะได้ลูกน้องมาห้าสิบกว่าคนท่านเอากดมาเองเลยกลางให้ลูกน้องเลยท่านทั้งหลายดูสิหัวหน้าดีหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเบืองเอาเชือกมากลางลูกน้องยังไม่มารอกแต่วันที่เก้าท่านมาแล้วกลางเชือกคึงเอากดมาห้อยมาแต่งทำอะไรทำไมมากกดน,นัก แต่งให้ลูกน้องให้มันมาอยู่สบายๆมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้จึงบอกว่าได้หัวหน้าที่ดีเนี่ยมันดีไปแล้วครึ่งหนึ่งนันทิโตเทวโลกัสมิงโมทันติกามิกามิโนเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งหัวหน้าเขาประจักษ์ชัดในธรรมด้วยศรัทธาด้วยสิ่งจากคะปัญญาเช่นนั้นเขาก็กระทําตามเมื่อเขาปฏิกระทำในธรรมนั้นจริตตวาสุดจริตธรรมมัง่ง เมื่อเขากระทำตามสุจริตธรรมเช่นนั้นเขาก็มีความเจริญขึ้นมาด้วยศีลด้วยธรรมสุดท้ายเมื่อเขาตายไปเขาเพลิดเพลินในเทวโลกพลั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ปราถนาอันเป็นทิพย์เพราะเหตุแห่งหัวหน้าดีฟังให้ดีนะพระราชาดีไม่ใช่ทําให้บ้านเมืองสงบเพียงในปัจจุบันสามารถทําให้ชนทั้งหลายภายใต้ขอบเขตขันธสีมาขึ้นสวรรค์ได้ด้วย พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูต้นไม้ในป่าในตรงในเชิงเขามันเขียวมันงามกลางวันหน้าแรงเนี่ยตามโคกตามนี้ใบหลดแต่ที่นุ่นทําไมมันเขียวฝนไม่ตกก็เขียวปุ๋ยไม่ชําน้ําไม่โชกแต่มันเขียวได้อย่างไรเหมือนกันกับหน้าฝนมันได้อาศัยกันต้นใหญ่เป็นร่มเงาให้ต้นน้อย ต้นน้อยก็ปกพื้นให้ร่มเย็นให้หน้าดินชุ่มชื้นใบแต่ละใบร่วงหล่นมาก็มาแปลสภาพเป็นปุ๋ยเมื่อคนดีในสังคมมีมากขึ้นเราก็จะเหมือนป่าดงพงไผ่คุ้มครองให้แก่กันและกันต่างคนก็พูดจาดีกระทําดีรักกันฉันพี่ฉันน้องความสงบระงับเกิดขึ้นพ่อแม่ดีลูกดีรูบาอาจารย์ดีลูกศิษย์หลกหาดีพระสงฆ์องค์เจ้าดีประชาชนชาวบ้านดี อันนี้ไปคนละทิศละทางประชาชนชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาอยากจะดีพระไม่ดีพระไม่สนใจโยมจะมาปฏิบัติธรรมเลยไปใส่ก็คือกันธนวูว่ามันจะได้เป็นพระอรหนอันต์บ่อไปหุ่นแบบว่าขัดขวางเอาไว้บางแห่งโยมดีโยมไม่ดีพระดีพระไปอ้อนบอนไปชักชวนมาพระบางองค์อ้อข้าลดให้โยมนั่นนี่มาปฏิบัติธรรมในไกลๆมาแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์อย่างนี้ เพราะเห็นั้นเนี่ยสามารถเป็นครูให้แก่กันและกันได้ด้วยการประพฤติเป็นแบบอย่างด้วยธรรมเจตประการนี้วันนี้ได้แสดงธรรมสาหรับครูมาสมควรแก่เวลานะเวลาได้ล่วงเลยไปเอาไว้พรุ่งนี้เช้าก่อนจากกันสรุปเรื่องราวของชีวิตทั้งหมดให้มันจบสิ้นลงพรุ่งนี้ด้วยความห่วงใยจ,จากอาตมาเองความห่วงใยจากคุณโยมสมนึกอักษรเสือ ท่านผู้นี้เป็นเพชฌฆาตฆ่างัวฆ่าควายมาตลอดเป็นเวลาเกือบสิบปีตายมาแล้วหลายร้อยตัวพอดียมพาบานมาเอานี้เอาไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าอีกสักสี่สิบวันก็จะตายเมียเ,เอาไปก่อนตัวเหลืองผอมกระรองกระแร่งเขาจะตัดดีหิ้งพอจะรู้ว่าตายก็ไม่ต้องรักษามันหมดเงินเอาเงินไปรักษาลูกให้ลูกใช้เอามาตายที่บ้าน พอมาที่บ้านย่านตายก็เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจำศีนฟังเทศฟังธรรมไม่ตายเดนี้เลิกฆ่าสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยข่างวข่าควายเลิกหมดซื้อรถใหม่คันเดียวมาคอยอุปถรัรมภ์อุปถากพาอาตมาไปเทศไปไหนปีกายแสนสี่หมกิโลเมตรรับคนเดียวปีนี้สุขภาพก็สุดโทรมลง แต่ก็ไม่ทอดทิ้งเหนื่อยเพราะอัตมานี่เองไม่ใช่แต่เพียงอาตมาโยมสมนึกก่อจะตายเหมือนกันเพราะขับรถไก่รถของท่านนั่นแหละพ่งนี้เป็นเจ้าภาพาด้วยความห่วงใยกับท่านที่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดพิษนูโลกพิจิตตั้งแต่นู่นลงมานาครตะวันชัยนาทอุทัยธานีสิงห์บุรีอยุธยาป่าโมกอ,อ่างทองนคปรปฐมสุพรรณนครนา,นายกกรุงเทพด้วยความเป็นห่วงท่านก็เลยจะทําห่อข้าวข้าวห่อ เรียกว่าขามิกพัดพัดสําหรับผู้ที่จะต้องเดินทางพระพุทธเจ้าสรรเสริญเพราะทำได้ยาก